ลาทุกคนได้เบาะแสของ key จากที่ไหนก็แล้วแต่ให้ทำตามคลิปนี้เมื่อกี้เบาะแสคือ Apple Watch Wallpaper ถูกปะให้อีกเนี่ย Apple Watch Wallpaper อ่ะพอเราได้เบาะแส key มาแล้วค่ะ เราก็ไปดูที่ตลาดว่าเอ๊ะเขาทำอะไรขายกัน Apple Watch นี่นี่นี่อ่ะนี่ก็ดูต่อไปอีกว่ามันมีอะไรน่าสนใจใช่ไหมวิธีการก็คือ คุณก็แคปหน้าจอนี้นะคะ แคปไว้ก่อนนะเนี่ยแคปหน้าจอนี่นี่นี่เนี่ยแคปเลยจ้ะแล้วก็ไปที่ ChatGPT ถ้าคุณมี Pop Prompt AI นะคะ ก็ใช้ Pop Prompt AI นี่ใช้ตัวนี้ ถ้าไม่มีก็ใช้ ChatGPT ปกติค่ะ มันจะต่างกันตรงที่detail ความเข้มข้นของการหา key หา SEO หา tag title อะไรพวกเนี้ย อันเนี้ยมันจะแตกต่างกัน ถ้าคุณไม่มีแล้วอยากได้นะจ๊ะ ทักไปที่ Line @Krupop ได้เลยโอคือ ช่วยคิดไอเดียขายงาน Apple Watch Wallpaper ให้หน่อย เห็นในเว็บเริ่มขายดีก็กด Enter จ้ะ เนี่ยเขาก็เอาไอเดียมาให้เต็มเลยเห็นปะเออ ตอนแรกสุดเวลาที่คุณได้งานก็อย่าเพิ่งถ่ายอย่าเพิ่งให้เขา gen รูปค่ะ เราจะต้องให้เขา gen ไอเดียมาก่อนเนี่ย ไอเดียสินค้า Apple Watch Wallpaper สำหรับขายที่ Etsy นะเนี่ยตลาด Apple Watch กำลังมาแรง เพราะคนเริ่มอยากแต่งตัวนาฬิกา เออ แล้วเนี่ยมันก็เป็น เขาเรียกอะไรนะ เทรนด์ใหม่ไงที่ key อ่ะเขายังทำกันไม่เยอะ โอเคป่ะ เออไปค่ะ แล้วเราก็บอกเลย เรามีรูปใช่ไหมเราก็บอกเขาไปว่า เออเนี่ย เราอะมีรูปนะ ใส่รูปไปก่อน เนี่ยใส่รูปเข้าไปแล้วก็บอกว่า นี่คือแนวขายดี ช่วยคิดไอเดียให้หน่อย แล้วก็ นี่เขาก็จะวิเคราะห์มาให้เราก่อนเห็นปะนี่ ภาพไว้ชัดเจน นี่ อันนี้ เสร็จแล้วทำอะไรต่อ step สุดท้ายก็คือ ขอรูปตัวอย่างหรือว่าเราจะเลือกจาก key ก่อน เราเอา key นี้ก็ได้ เอาโบทานิก้าเนี่ยเนี่ยเนี่ยอันนี้นะ เสร็จแล้วก็อันนี้นี้ปึ้ง แล้วเราก็บอกว่า ขอรูปตัวอย่าง ให้หน่อยก็ได้ใช้แค่เนี้ยบ๊อบใช้แค่เนี้ย แต่บ๊อบเจนี่ไม่มาเห็นปะรูปไม่มามาแต่ description นี่ไม่เราก็จะบอกว่า ขอรูปภาพ ตัวอย่างงานที่จะส่งขายเอาขนาดที่พร้อมส่งงานขายที่ลองดูก่อนนะ นี่ในช่วงนี้เขาก็บอกว่า ChatGPT งอแง แต่ถ้าเป็นบ๊อบส่วนตัวบ๊อบยังอยู่กับ ChatGPT อยู่บ๊อบรู้สึกว่าถึงเขาจะเวิร์นเวอร์ซะหน่อย แต่ก็พอได้ <laughs> คราวนี้ทำไงต่อก็ดาวน์โหลดภาพนี้ลงไปนะคะดาวน์โหลดภาพนี้นี่ดาวน์โหลดภาพนี้ลงไปแล้วก็ดูให้จบนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็พิมพ์ขอบคุณไว้ด้วย ไปที่ Canva ค่ะไปที่ขนาด 8 838คูณ1020 พิกเซลตัวนี้พอ create ขึ้นมาเสร็จ เราก็เอางานตะกี้ค่ะ ดาวน์โหลดเข้าไป มาแล้วนะ นี่ ทีนี้หน้าที่เราก็คือ คุณจะ crop ก็ได้ crop แล้วก็ขยาย เพราะว่านาฬิกามันเล็ก เนี่ยเห็นปะนาฬิกามันเล็ก เนี่ยเมนูซ้ายก็คือกดแชร์ แล้วก็กดดาวน์โหลด แล้วก็เปลี่ยนภาพตรงนี้เป็น JPEG นะคะ เนี่ย quality เอา 100% แต่อันเนี้ยถ้าคุณจะทำได้ดีต้องเป็นสมาชิกนะคะ แล้วก็กดดาวน์โหลด ตึ้ง อย่างแชทเนี้ยมันคุยมาเป็น 3D Minimal Flower Line Art ทีเนี้ยถ้าคุณอยากได้แนวไหนอะค่ะ ก็ไปเอา reference ค่ะ มาให้เขาเรียนรู้ แล้วก็ทำออกมาเนี่ยเป็นแบบเนี้ย เนี่ยเป็นอย่างเงี้ย แล้วก็ไอตัวเนี้ยชิ้นเนี้ยก็ดีอย่างหนึ่งก็คือเราเอาอันเนี้ยไปส่งขายได้เลย เอาตัวนี้เป็น present แล้วเอาตัวนี้เป็นตัวงาน แล้วก็ไปส่งขายแบบนี้ได้เลย จบ จบเลย อยู่ที่ตลาดอย่างนี้เลยดีอ่ะ เออไปทุกคนเอา key มาบอกแล้ว พาทำแล้วจบในคลิปเดียวที่เหลือลงมือทำค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พิมพ์ขอบคุณชอบมาก ให้กำลังใจนะ เดี๋ยวจะหา key ง่ายๆแบบนี้แล้วมาทำคลิปให้ ไปแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน